มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เวียร์ ศุกลวัฒน์เดินทางถึงแล้วเข้าสู่กระบวนการกักตัววันแรก เหงาแหละดูออก เวียร์ ศุกลวัฒน์นะคะเดินทางถึงแล้วค่ะ หลังจากที่มีภาพของเบลล่าไปส่งเวียร์ที่สนามบินสุวรรณภูมิ เดินทางไปถ่ายทำภาพยนตร์ฮอลลีวูดที่ออสเตรเลียนะคะ ล่าสุดค่ะเวียร์เองได้โพสต์รูปลง ไอ จี นะคะ ขณะที่อยู่ในห้องพักพร้อมกับข้อความว่า เป็นอย่างที่เขาว่าจริงๆด้วย อยู่กับตัวเอง พูดกับตัวเอง จริงๆ มีอะไรให้ทำเยอะเลยล่ะ หรอ เหงาแหละค่ะ ดูออก ส่งกำลังใจให้เวียร์นะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ